สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับสองหนุ่มสองมุม
ครับ
วันจันทร์นะ
วันจันทร์ครับ
วันจันทร์ที่สี่พฤษภาคม
วันจันทร์ที่สี่ครับ
หลังจากเมื่อวาน ตัดผมได้ ผมก็ไปตัดผมซะ เออ
<laughs> เออวันนี้มีหลายคนตัดผมเยอะไง
คอยอย่างชั่ว
เออเดี๋ยวผมต้องไปตัดบ้างละ
เออ
ผมผมยาวแล้ว
ไม่ไหวแล้วนะ เมื่อวานก็เมื่อวานผมฟลุกมากกว่า
อ่า
จริงๆผมก็ออกไปดูว่าร้านตัดผมมันยังไงบ้าง เพราะว่าได้ข่าวว่ามันต้องต่อคิวไง
อ่าอ่า
เออ ผมก็ไปต่อคิว ก็ไปถึงปุ๊บ ผมก็ชะโงกหน้าไปดูเขาบอก ช่างตัดผม ตัดไหมคะ <laughs> อ๋อตัดครับตัด ตัดมานั่งรอเลย เราก็เอาโอเค
อ่าอ่า
เข้าไปนั่งรอ มีคนตัดอยู่ไง เราเข้าไปนั่งรอ เออเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเสร็จหัวนี้ก็ต่อเลยแล้วเออ
อ่า
สงสัยเรามาเช้าเว้ย
อ่า
สักพักหนึ่งมีคนเข้ามา เข้ามานั่ง นั่งเลยนั่งเลยนั่งนั่งเลยพี่นั่งเลยพี่ ของพี่ สิบโมงครึ่งนะ
อ่า
อืม พี่คนเนี้ยเข้ามาคิวว่างพอดี เขาเลยได้คิวสิบโมงไป
เออ อ่า
เพราะพี่จองไว้สิบโมงครึ่งสรุปคือจริงๆอ่ะ มันจองยาวไปแล้วเว้ย
อ่าอ่า
แต่สิบโมงมันว่าง
อ่า
คิวผม
อ่าก็เลยได้เลย
เออ ไปถูกที่ถูกเวลาเป๊ะเลยเลยได้เลย
<laughs> อ่าอ่าอ่า
เขาก็ถามบอกตัดทรงอะไร
อ่า
บอกหูมีแต่ละคิวห่างกันแค่ครึ่งชั่วโมง
อ่า
ไม่มีเวลาคิดเอาเนี่ยลองทรงสูงธรรมดาเนี่ยนะ
อ่า
ซัดเลยตุ้มออกมาเป็นลานบินเลย
เออแต่ก็ดีนี่ตัดสั้นอย่างเงี้ยมันจะโล่งๆดี
เออ ก็ก็สบายครับ
มันจะสบายดี
กลับไปถึงบ้านภรรยาก็ชมเลยแม่ยังก็ได้ผัวใหม่
<laughs> นี่ตัดตัดทรงอย่างนี้นะ ตัดไปเนี่ยนะโอ้โหแม่ผมยิ้มเลย
<laughs> ลูกหันมามองเลยเอ๊ยยังไงวะ
<laughs>
คือคือเขาจะคุ้นกับการที่พ่อไว้ผมยาวไงเมื่อก่อนผมไว้ผมยาวถึงกลางหลังรวบผมเอาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
พอหลังๆมาก็เริ่มตัดเริ่มตัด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 มานี่ก็อืม พอปล่อยไว้เงี้ยก็เอา
อ่า
ตัดดีกว่า
นี่ถ้าบอกเลยนะถ้าถ้า
เอา
มันไม่ร้อนนะผมไม่ตัดหรอกสั้นอ่ะผมไม่ตัดเลยจริงๆผมสั้นเนี่ยโอ้โหแต่เวลาผมยาวเวลา มันร้อนนี่มันทรมานจริงๆนะ
ใช่
มันแบบโอ้โหแต่ถ้าผมสั้นนี่มันยังโอเคนะมันแบบสบายหน่อยคือมันโล่งๆดีมันไม่ค่อยแบบหนักหัวอะไรมาก
อ่าฮะ อือหือ
แต่ถ้าอากาศร้อนเนี่ยโอ้โหไม่ไหวเลยนะฮะแต่ก็ดีนะก็คือ เอ่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหลายที่
ครับ
มีฝนตกนะ ในกรุงเทพก็ตกไหมตกไหม
อือหือ
ในกรุงเทพก็ตกบ้างนะแต่ต่างจังหวัดก็ทยอยทยอยตกกันนะ
ตก
แล้วก็สถานการณ์
ตบแล้วอบร้อนนี่เอาง่ายๆตกแล้วอบร้อนตอนนี้ผมย้ายจากคอนโดไปอยู่
เออใช่นะครับ
ทาวน์เฮาส์
อ่า
ก็ได้ feel อีกแบบหนึ่ง
อ่า
มันไม่ร้อนแต่มันอบ
อ่าใช่
อะไรประมาณเนี้ย
โดยเฉพาะชั้นสองนะถ้าไม่ได้แบบ
ก็ก็ตอนกลางวันก็ไม่ได้อยู่ชั้นสองนะตอนคือ
อ่าถ้าอยู่ชั้นล่างก็จะเย็นสบายหน่อย
อ่าแต่ว่ามันจะอบอบนะ
ไม่อ่าใช่
ด้วยด้วยความที่เดี๋ยวผมต้องหาทางเปิดช่องลมให้มัน flow อ่ะ
อ่าใช่นะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอบมาก
ครับถ้าเป็นแต่ถ้าเป็นชั้นสองนี่ตอนกลางวันเนี่ยโอ้โห ยังไงก็ร้อนบอกเลย
ก็ใครใครจะลดความอ้วนก็แนะนำฮะ แนะนำไปอบกัน
<laughs> เออนะฮะก็มันช่วงนี้สถานการณ์ก็ ผมมองว่านะผมมองว่าตอนนี้นะสถานการณ์มันยังแบบ
ครับ
ผมว่าทรงนะทรงทรงที่อยู่นะสำหรับสถานการณ์โควิดในบ้านเรานะครับ
อือฮึ ครับ
ตอนแรกคาดการณ์ไว้ว่านะครับ อพอหลังจาก เดือนใหม่เนี้ยคือพอขึ้นพฤษภาเนี่ยเราน่าจะมีตัวเลขที่น้อยลงกว่านี้
ครับ อืม
ตามสถิติที่มันลดน้อยลงมาโดยตลอดนะ
อือฮึ
แต่กลับกลายเป็นว่ามันยังมันทรงมันคงที่ เออมันก็งงเหมือนกันผมก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะทำไมมันคงที่ยอดคนยังไม่ลดลงจากสองร้อยเลย
อืมอืม
นะครับ
อ่าฮะ
สถานการณ์ ไปดูสถานการณ์ ของ โควิดกันหน่อยนะครับอัปเดตล่าสุดคือวันที่สามพฤษภานะครับ
โควิด ของไทยนะของไทยก่อน
ของไทยนะฮะก็ จำนวน ผู้ป่วยทั้งหมดนะครับคือ สองพันเก้าร้อย หกสิบเก้า นะ
อืม
เออผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมสีมัน <laughs> เอออ่ะ สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นี่คือผู้ป่วยทั้งหมดนะ
ครับ
อันนี้คือทั้งหมดที่ติดเชื้อนะครับ
ครับ
รวมกับ กลับบ้านไปแล้ว สองพันเจ็ดร้อย นะครับฉะนั้นแล้วก็จะเหลืออยู่ตอนนี้ในประเทศทั้งหมดนะครับมีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนเท่านั้น
อืม เออ
แล้วก็ติดเชื้อเพิ่มมาแค่สามคนเสียชีวิตห้าสิบสี่คน
ครับ
นะครับก็ จำนวนหลักร้อยนะ
ครับ
จำนวนหลักร้อยไม่ถึงสองร้อยกับคนหกสิบล้านคนในประเทศไทยผมถือว่าสถานการณ์ค่อนข้างที่จะ มันดีขึ้นแล้วแหละเอาเอาพูดกันตรงๆอ่ะมันค่อนข้างดีแล้วแหละ
อ่าฮะ
แต่มาตรการอะไรหลายๆอย่างมันก็ยังยังคงไว้อยู่นะครับ
อืม
ติดเชื้อเพิ่มสามคนเนี่ยมาจากสัมผัสผู้ป่วยนะครับสองคนแล้วก็เดินทางมาจากต่างประเทศหนึ่งคนนะครับเดินทางมาจากต่างประเทศเนี่ยผมมองว่าน่าจะ
ครับ
น่าจะแค่กักตัวมากกว่านะไม่น่าจะติดเชื้อหรอก
อืม
นะครับเพราะว่าถ้าติดเชื้อแล้วเดินทางกลับมามันก็แปลกๆถูกไหม
อ่าฮะ
มันต้องเป็นไฟพิเศษเลย
ไม่มันก็เดินทางกลับมาแล้วมาเป็นที่นี่ไง
เออผมมองว่านะอาจจะอาจจะรอดูอาการมากกว่าหนึ่งคนเนี้ยส่วนอีกสองคนเนี่ยสัมผัสผู้ป่วยก็ไม่น่ามีปัญหาเพราะว่า
อืม
มันอยู่ในการดูแลแล้ว
ครับ
มันอยู่สามรายเนี่ยมันอยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วนะครับมันก็
แล้วก็มันก็มีข่าวเกี่ยวกับไอ้สี่สิบคนไงที่ยะลา
อ่าอ่าอ่า
สี่สิบคนที่ยะลาทางทางทางศูนย์กลางนะครับ
ครับ อ่า
ก็บอกว่ามันก็ยังยังต้องอยู่ในในในระยะที่เขากำลังสืบอยู่
อืม ครับ
เอ่อแต่ยะลาบอกว่าเป็น
อ่า
ไอ้ศูนย์กลางบอกไม่มีปัญหาไอ้เรื่องว่าเป็นน่ะ
อ่าอ่า
แต่มันก็ยังอยู่ในระยะที่สืบอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยยังไม่ได้เพิ่มเข้าไปก็ยังเป็นเพิ่มแค่สามไว้ก่อน
ครับนะฮะ
ก็มีคนบอกโอ้ยปิดปกปิดข้อมูลหรือเปล่าว่าใจเย็นๆกันครับ
เออ
ควรจะให้ศูนย์กลางนี่รับทุกอย่างที่ รายงานมาหมดทันทีทันใดเนี่ยมันไม่ได้
ใช่
ศูนย์กลางเขาต้องกลั่นกรองข้อมูลก่อน
ครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดเขาไม่กลั่นกรองข้อมูลเขาประกาศออกมาเดี๋ยวก็จะหาว่าศูนย์กลางอะไรวะ
อ่า เออเออเออใช่ใช่ใช่
ไม่รอบคอบนะ เออต่างคนต่างจิตใจนะพูดยากเรื่องพวกนี้
แต่จริง จริงๆแล้วก็ มันคือสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะรวมไปถึงอาทิตย์นี้ด้วยมันก็มีสถานมันมีวันหยุดค่อนข้างเยอะแหละ
ครับ
พอหลังจากที่สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายลงเนี่ยพอวันวันศุกร์มั้งมีรถออกจากออกจากกรุงเทพเยอะมาก
ครับ
ทยอยกลับต่างจังหวัดนะครับและเจอเจอเจอมาตรการของรัฐบาลเบรกเอาไว้ผมว่ามีคนหลายคนหลายคนเลยแหละที่หักรถยูเทิร์นกลับเลย
ครับ อืม อ่าฮะ
<laughs> จริงๆผมว่านะผมว่าจริงๆเพราะว่า พอหลังจากนั้นเนี่ยเอ่อคือมันก็ มันเป็นมาตรการแหละผมก็เข้าใจนะคือก็ก็ไม่อยากไม่อยากให้มันแบบกลับมาระบาดกลับมาแบบ กลับมาแบบลามอีกครั้งนึงอ่ะถูกไหม
เออไม่อยากให้บึ้มมานะ
ไม่อยากให้กลับมาเยอะเออไม่อยากให้เยอะอีกครั้งนึงก็ช่วงช่วงนี้ก็ อีกนิดนึงอ่ะทนทนอีกนิดนึงนะครับตอนแต่ตอนแรกเนี่ยผมคาดการณ์ว่าพอขึ้นเดือนพฤษภาเนี่ยน่าจะหมดแล้วนะ
อืมอืมอืม ครับ
หรือมีก็มีน้อยกว่านี้แต่เออมันผมก็ยังงงว่าเออหูมันมันยังอยู่ร้อยกว่าเลยนะผมก็
อืมฮึ
เออคาดการณ์ผิดนิดนึงนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยผมผมมั่นใจเลยนะว่าถ้าสถานการณ์ยังเป็นอย่างเงี้ยผมมองว่า
ครับ
อ่าพอขึ้นเดือนพฤษภา น่าจะเป็นแค่หลักสิบแล้วอะ
อ่า
เออแต่กลับกลายยัง คือมันยังมันยังมันจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกถ้าตราบใดยังมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นขึ้นอยู่ทุกวันถูกไหมยังยังไงก็ไม่มีทาง
ครับ ก็อย่างไทยอย่างไทยนี่ไม่น่าห่วง
ครับ
<coughs> ตอนนี้นอกไทยนี่เละเลย
<laughs>
นะผมผมไปดูตัวเลขของของระดับโลกขึ้นมาเนี่ยตอนนี้ที่พุ่งขึ้นมามีเม็กซิโกนะครับ
อ่า ครับ อ่า
จีนเนี่ยตอนแรกที่มันติดกันอยู่เนี่ยเรามองว่าตัวเลขประมาณสักแปดหมื่นสองเนี่ย
อ่า ครับ
หกหมื่นแปดหมื่นเนี่ยเยอะนะ
อืมอืม
ตอนนี้อเมริกาล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองคนนะอเมริกา
แล้วอเมริกานี่เปิดไอ้นี่แล้วนะ อ่าคือเรียกได้ว่าไม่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 ปิดอะไรนะเปิดเหมือนกับบางบางที่บางแห่งเนี่ยเปิดให้ใช้ชีวิตประจำประจำวันได้แล้วนะขายของซื้อของอะไรอย่างนี้ได้เลยนะ
ใช่ ใช่ เออ
<laughs> ในสถานการณ์อย่างนี้นะโอ้โหผมว่าใจคุณถึงมากจริงๆนะสหสหรัฐอ่ะ
ผมว่านะ ผมผมกลับมีแนวคิดอีกแบบหนึ่งนะ
เออ
ผมมองว่ามันเป็นหวัดแหละแต่เอาตรงๆนะผมมองว่ามันเป็นหวัด
เออ เออ
เอ่ออเมริกาอาจจะชนะอีกแบบหนึ่งก็ได้
เออ
ชนะชนะโรคนี้อีกแบบหนึ่งอ่ะ
แปลกๆนะ เออเออเออ
คือคือกลายเป็นว่าคนของเขามีภูมิต้านทาน
เออ
แต่ว่าก็ต้องแลกกับการเสียชีวิตไปถึงหกหมื่นแปดเลยนะ
ครับก็เหมือนกับวัดใจเลยนะผมมองว่าอเมริกานะ
อืม
ก็ให้ให้ประชาชนไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันโหดร้าย
ครับ
แล้วมนุษย์ก็จะ เอาตัวรอดเองอ่ะไป
ไม่ก็เป็นที่มันเป็นที่ ตัวประชากรของเขาด้วย
อ่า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 
ตัวประชากรของเขาเนี่ยมันไม่จำนนไง
อ่า ครับ
ก็คือเขาถือว่าเขามีสิทธิ์มีเสียงเขามีสิทธิ์ที่จะออกมาอะไรเงี้ย
<laughs> ถูกถูก อ่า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 
แล้วเขาก็ไม่ได้เกรงกลัวต่อการเป็นโรคนี้อะไรก็แล้วแต่อันนั้นอันนั้นอันนั้นแล้วแต่อเมริกาก็พยายามที่จะวางมาตรการ
ครับ ครับ อ่า
เหมือนอย่างเช่นประเทศอื่นๆก็วางมาตรการกันแต่ทีเนี้ยในเมื่อ
ครับ
เขาเป็นประเทศที่เป็นสัญลักษณ์ของ
เสรีภาพอ่ะเออ
ประชาธิปไตยเสรีภาพมาก
ครับ
ประชาชนไม่ยอมเขาเองก็ทำอะไรค่อนข้างจะลำบากเหมือนกัน
อ่า เออ
มาตรการที่มันไม่มีประชาชนทำอ่ะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ
นึกออกไหม ในขณะที่หลุดจากอเมริกามาก็ยังเป็นห้าลีกหลักเหมือนเดิมนะครับห้าลีกหลักอย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ
ครับ ครับ
สเปนอิตาลี ยู เค ฝรั่งเศสเยอรมัน
อ่า
ตอนนี้ อังกฤษเนี่ยแซงขึ้นไปละ
อ่าฮะ
อังกฤษนี่แซงขึ้นไปอยู่นู่นแล้วอันดับที่สี่ของโลกแล้ว
ครับ
เป็นรองเพียงแค่สเปนกับอิตาลีเท่านั้นนะครับ
ครับผม
อังกฤษนี่เฉียดเข้าใกล้อิตาลีไปแล้วครับอิตาลีเริ่มทรงแล้วนะ
อ่าอ่าอ่า
อังกฤษเนี่ยยังพุ่งไม่หยุด
อ่าฮะ
อังกฤษนี่พุ่งไปถึง หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คนแล้ว
ครับ
เรียกว่า สูงเลยทีเดียวนะครับ
อืม
<coughs> สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อือฮึ
ก็สำหรับอิตาลีเนี่ยอยู่ในอาการทรง
ครับ
นะครับเอ่อ active case เนี่ย หนึ่งแสน กับอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
อืม
แต่ว่าที่รักษาหายเนี่ย แปดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ คน
อืม
มีอังกฤษเนี่ยที่บอกว่า เอ็น เอ เนี่ยก็คือไม่ยอมรายงาน
อืม อืม
จำนวนผู้ที่รักษาหาย
ครับ
อังกฤษเนี่ยยังรายงานเพียงแค่ active case
อ่า
ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้า คน active case ของอังกฤษเนี่ย
ครับ
มีเยอะกว่าอิตาลีกับสเปนซึ่งอยู่อันดับที่สองนะ
อ่า
สเปนเนี่ยอยู่อันดับที่สองของโลกด้วยจำนวนของ
อือฮึ
total case ที่พบ
อืม
total case นี่พบ
อืม
ตายรักษาหายแล้วก็ป่วยเนี่ยรวมๆกันเนี่ย
อืม อืม ครับ
นะครับ สเปนเนี่ยมันพุ่งไปถึง สองแสนสี่
อืม
สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน นะ
อืม
ส่วนอิตาลีเนี่ย สองแสนหนึ่งหมื่น
ครับ
นะครับ
ครับ
อันนั้นคือ total ตั้งแต่เริ่มมาจนกระทั่งพบเนี่ยมันพบจำนวนเท่านั้น
อืม อืม อืม
อังกฤษเนี่ยพบที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน
อ่าฮะ
อ่าตั้งแต่เริ่มมานะ
ครับ
จำนวนทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน
อืม
แต่ตอนนี้สเปนเองเนี่ยครับสเปนเองเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน นะ
อืม
รักษาหายไปแล้วแสนสี่
อืม
อ่าอิตาลีเนี่ยมีผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยหนึ่งแสน
แสนสี่นะ
กับอ่าหนึ่งแสนกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า
ครับ
รักษาหายไป แปดหมื่นหนึ่งพัน
โอ้ก็โอเคนะ
เออ
อิตาลีโอเคนะ
อังกฤษเนี่ย รักษาหายแล้วเนี่ยไม่รายงาน
อ่า อ่า
ไม่มีตัวเลขโชว์
อ่า
ให้ โลกได้เห็น
อ่าฮะ
แต่ total case ที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
อ่า
ถือว่าเป็นอันดับสองของโลกเลยนะ
อังกฤษนะ
เออหนึ่ง
โอ้โห
หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าคน
อ่าฮะ
อันดับสองของโลกนะครับ อังกฤษตอนนี้ total case เนี่ย
ครับ
active case ไม่ใช่ total case active case ก็คือมีผู้ป่วย
อืม อ่า อ่าฮะ
ที่หักจากการรักษาหายกับหักจากคนตายไปอะ
อ่า อ่าฮะ
หนึ่งแสน
ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าคน
ครับ ครับ
เป็นรองแค่สหรัฐอเมริกาประเทศเดียว
อืม อืม
และตอนนี้ที่มาแรงที่สุดต้องยกให้รัสเซีย
อื
เมื่อวานจนถึงวันนี้แค่วันเดียวเนี่ยรัสเซียเจอผู้ป่วยเพิ่มอีกเป็นหมื่นคน
ม จริงๆรัสเซียเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นนานแล้วด้วยนะบวกกับว่า ตัวเลขผู้ป่วยเนี่ยถ้าถ้าระบาดในรัสเซียเนี่ยโอโอกาสจะทะลักมากกว่านี้มีสูงเพราะว่า
ครับ ครับ
หนึ่งในหนึ่งเลยคือ ลักษณะภูมิประเทศเป็นประเทศที่ค่อนข้างหนาว
ครับ ครับผม
ถูกไหม เมื่อเป็นประเทศที่ค่อนข้างหนาวเนี่ย ไวรัสตัวนี้มันจะเจริญเติบโตได้ดี
ครับ
<laughs> เหมือนมีพลังขึ้นเยอะ
อ่าฮะ
<laughs> เออไม่เหมือนกับบ้านเรามาเจอสี่สิบองศานี่โอ้โหแทบจะไหม้เลย <laughs> ขนาดคนยังไหม้เลยเชื้อไวรัสก็จะไปเหลืออะไรบ้าง
นี่ผมจามผมจามใส่คุณนี่ยังไม่ถึงคุณเลยเวลาตายแล้ว
<laughs> ใช่คือมันหนาวเอ้ยไม่ใช่มันหนาวมันร้อนจริงๆบ้านเราเนี่ยคือมัน
ตายกลางอากาศ
คือร้อนจริงๆนะฮะก็ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฝนมันตกมันจะแพ้มันตกเนี่ยมันตกแป๊บเดียวไงพอมันตกแป๊บเดียวเสร็จปุ๊บเนี่ยแดดมันมาปุ๊บเนี่ยมันมันหมดแหละ
ผมไปผมไปซื้อกับข้าวหน้าปากซอย
โอ้
ผมไปซื้อกับข้าวหน้าปากซอย
อ่า
โอ้ย ไปถึงหน้าปากซอยผมก็เกือบตายแล้วผมนึกว่าไวรัสเขาคงอยู่ไม่ได้
คิดคิดดูนะวันนั้นผมไปอ่ะวันนั้นที่ผมไปประชุมแทนพี่อ่ะ
เออ
นั่งนั่งอยู่ในรถอ่าพี่พี่น้อยอ่ะ
อ่าฮะ
ไปกันสามคนข้างหลังสามคนอ่ะ ยิงยิงเข้าหัวพี่
เออเออ
อยู่ในรถอย่างเดียวนะแค่อยู่ในรถนะ สามสิบเจ็ดจุดสองอ่ะ สามสิบเจ็ดจุดสามอ่ะผมก็คิดในใจโอ้โหอีกจุดสองนี่โดนกักตัวกันหมดเลยนะเนี่ย โอ้โหอากาศร้อนจริงๆนี่ร้อนแบบร้อนมากขนาดในรถมีแอร์เย็นๆนะ คือขนาดในรถมีแอร์เย็นๆอ่ะแต่ตอนยิงมาเนี่ยโอ้โหคือแบบเนื่องจากมันร้อนจริงๆนะพอออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยโอ้โหพอตากแดดแป๊บเดียวเนี่ยโอ้โห
อืม ครับ
คือแบบเอาไม่ไหวอ่ะผมมองว่านะ
เอาไม่อยู่
เอาไม่อยู่จริงๆแล้วก็ถ้าเป็นคนถ้าเป็นอ่าคือถ้าคนโตแล้วอย่างพวกอ่าอย่างเงี้ยไม่น่ามีปัญหานะ
อืม
แต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยโอ้โหผมมองว่าน่าจะไหม้เลยแหละ เพราะเด็กมันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรตรงนี้ถูกไหม
อย่างผมนี่ขับมอไซค์นี่
พวกผิวหนังอะไรพวกเนี้ยเออ
ขับมอไซค์นี่โอ้โหตอนนี้แดดแรงมากเลยนะครับคุณผู้ชมจะไปไหนก็
ใช่จริงๆร้อนจริง
นะต้องต้องต้อง ต้องระมัดเนื้อระวังตัวนะใส่เสื้อแขนยาวอะไรไว้ก่อน
ๆครับ เออ
แล้วก็พยายามใส่หมวกปกปิดใบหน้านะครับ
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะหน้าดำเหมือนผม นะฮะ
<laughs>
ก็จริงๆตอนนี้
อืม
สภาพอากาศบ้านเราร้อนแน่นอนครับมันอยู่ในช่วงของเมษาต่อพฤษภา
ใช่ ถูกถูก
มันก็เป็นปลายร้อนต่อกับต้นฝน
ครับ
แต่ปีนี้ฝนจะมา
มาสองวัน
จริงๆจังๆเนี่ยประมาณไหนนี่ไม่แน่ใจ
<laughs> มาหน้าหน้าฝนบ้านเราอาจจะมาสักเต็มที่ก็อาทิตย์หนึ่งแต่ส่วนมากน่าจะมาวันสองวันแล้วก็ร้อนใหม่แล้ว
เออ เออ ช่วงนี้ทำใจกันนะระวังตัว
<laughs> เออ ครับ
ระวังตัวเยอะๆนะครับ
อ่า อ่านะฮะก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวเอ่อจริงๆสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่คอยอัปเดตกันเยอะแยะเลยนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นอ่าการการ กีฬาในบ้านเรากีฬาต่างประเทศรวมไปถึงลีกฟุตบอลเห็นบอกว่าอาทิตย์อาทิตย์หน้าเนี่ย
อืม
อาทิตย์นี้แหละสุดสัปดาห์นี้แหละ
อืม
กำหนดการเดิมก็คือบุนเดสลีกาจะกลับมาเตะแล้ว
อืม
ถูกไหมแต่ความเคลื่อนไหวหรืออะไรยังไงยังนิ่งอยู่เลยนะ
มันมีมาตรการแต่ยังไม่จบไงแต่เอาเรื่องนี้ก่อนดีกว่า
เอออันนี้เดี๋ยวต้องรอดู อ่าอ่า
เรื่องที่ค้างคาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจำกันได้ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ครับ <laughs> อ่า
เรื่องฟิลิปปินส์เนี่ย ฟิลิปปินส์นี่จัดซีเกม
ครับ
จัดซีเกมเสร็จนะครับ มันตามตามปฏิทินจริง ๆ แล้วเนี่ยพอจัด
มันก็ต้องจัดเอเชียนพาราเกมต่อ
อาเซียนอาเซียน
อ่าอาเซียน
อาเซียนพาราเกม
ครับ
เขาต้องจัดอาเซียนพาราเกมเขาก็เลื่อนไง
ครับ
เออเขาบอกว่าเงินหมดจำได้ป่ะ
ใช่
อ่าตอนนั้นก็บอกเงินหมด เสร็จแล้วเขาก็บอกว่า
ครับ พอมา
พอเริ่มมีโควิด
พอมาประมาณมีนา
เขาก็หยุดโควิด
เอ้ยไม่ใช่มีนาด้วยกำหนดการอาจจะจะแข่งอีกทีตอนที่เขาวางอะคือมีนาก่อน
อ่า
พอมาถึงกุมภาเขา
พอมาถึงกุมภาเขาบอกว่ามันเกิดโควิด
เขาบอกโควิดเลยใช่
เขาก็เลยหยุดก่อนหยุดทุกอย่าง
ครับ แต่ที่ที่กำลังจะบอกคือเดี๋ยวเท้าความนิดนึงคือก่อนประมาณประมาณประมาณต้นกุมภาเนี่ยเขาประกาศว่าช่วงนี้โควิดระบาดถูกไหม
อืม
งดจัดกีฬาทุกอย่างในประเทศ
เขางดเปิดการเข้าประเทศ
ใช่นะครับ
แล้วก็เพื่อป้องกัน
อ่า
การเกิดโควิด สิบเก้าซึ่งตอนนั้นยังเป็นโคโรนาไวรัสอยู่
ครับ เออแต่เขาประกาศเนี่ยพอสุดสัปดาห์นั้นอ่ะมันมีรายการแบดเลย
อ่า
รายการแบดที่ผมก็ยังที่ผมบอกว่าอ้าวรายการแบดนี้มันคือรายการใหญ่เลยนะนานาชาติเลยนะ
อ่าอ่า แต่เขาแข่งแบด
ถูกไหม <laughs> เออเขาแข่งแบดได้
แต่เขาแข่งแบดแล้วก็ไทยก็พยายาม take action ที่จะขอจัดอาเซียนพาราเกม
ครับเขาไม่ให้เขาไม่ยอม
ซึ่งพอ ไทยเนี่ยมี take action ขึ้นมาปุ๊บ
ครับ
ฟิลิปปินส์เขาบอกไม่ได้ เดี๋ยวเขาเป็นคนจัดเอง
เขาจัดได้เออ
เออเขาจัดได้ แล้วเขาก็ไม่ให้เราจัด
เออ ครับ
อ่า เสร็จแล้วเนี่ย
<laughs>
สักพักหนึ่ง
เออ
นะครับ ทีนี้ไทยก็เริ่มละ
อ่า
ไทยก็เริ่มตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดละ
ครับ
นะครับ
อืม
ไทยก็เริ่ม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 ที่จะเงียบเรื่องนี้
อ่า
ฟิลิปปินส์เนี่ยมียอดผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ยต่ำกว่าเรานะตอนแรกอะ
ถูกต้อง
ตอนแรกเลยอะต่ำกว่าเรา
ถูกต้อง
แล้วก็อยู่ๆมาเนี่ยด้วยความที่มีโควิด สิบเก้า เกิดขึ้นเนี่ยครับ
อืม
ทำให้ทุกอย่างก็ stop ไปเลย หยุด
ครับครับ
หยุดหายเงียบไปเลย
เออ
นะครับ แล้วก็ไทยเนี่ยก็ มียอดผู้ติดเชื้อพุ่งขึ้นมาเหนือฟิลิปปินส์
ครับ
แล้วก็ช่วงเวลาต่อมาอยู่ดีๆ ฟิลิปปินส์ก็แซง ตอนนี้ฟิลิปปินส์เนี่ย เก้าพันสองร้อยยี่สิบสาม คนแล้วนะ
เออ
เอ่อ ฟิลิปปินส์เนี่ย หนึ่งล้านคนเนี่ยจะพบว่ามีผู้ป่วย แปดสิบสี่ คน
เออ
ในขณะที่ไทยเองเนี่ยยอดผู้ป่วยอยู่ที่แค่ สองพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน หนึ่งล้านคนพบผู้ป่วย สี่สิบสาม คน
ครับ
ทำให้ตอนนี้ฟิลิปปินส์เนี่ยลำบากมากๆล่าสุดเลยครับ
อือฮึ
ฟิลิปปินส์ก็เลยประกาศออกมานะครับ
<laughs>
โดยไมเคิลบาราโดนะครับประธานพาราลิมปิกฟิลิปปินส์ก็บอกว่า
ครับ อ่า
เอ่อเนี่ยเป็นข่าวที่น่าหดหู่สำหรับนักกีฬาของเราและนักกีฬา อาเซียนพาราเกมทุกคนนะครับ ที่ทุ่มเทชีวิตเพื่อการฝึกซ้อม
ครับ อืม
เราเข้าใจสถานการณ์ของโลก <coughs> และก็กำลังกังวลนี่เป็นการตัดสินใจที่ยากลำบาก
อือฮึ
กีฬาที่ไม่ได้รับความสำคัญมากนักในเวลานี้นะครับ
อืม
ไม่สามารถจัดการแข่งขันได้โดยปราศจากความช่วยเหลือของรัฐบาล
อืม
หมายความว่าฟิลิปปินส์ก็ขอยกเลิกการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบ นะครับ
อืม
ก็เพราะว่าคณะกรรมการกีฬาฟิลิปปินส์ยุติการให้สนับสนุนทางด้านการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อื มันก็สอดคล้องนะ
เขาก็ไม่ได้เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้อ้างเหตุผลของโควิด สิบเก้า เลยนะ
ใช่
เขาบอกว่าคณะกรรมการกีฬาฟิลิปปินส์ยุติการสนับสนุนทางด้านการเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่นะฮะก็พูดกันตรงๆแหละมันก็คือ
เออ
step เดิมมาแหละนะครับมันก็กลับไปย้อนที่เดิมก็คือผมว่าไม่มีงบจัด
ครับ ครับ
นะฮะส่วนหนึ่งอ่ะคือมาสะท้อนมาจากซีเกมแล้วแหละ
ครับ
คือมาสะท้อนมาจากความการเป็นเจ้าภาพของเขาที่ซีเกมนะซีเกมคือกีฬาคนปกติ
ครับ ครับ
นะครับไม่มีความพร้อมอะไรสักอย่างเลย
อืม
แม้กระทั่งเวลาแข่งอยู่สนามยังไม่เสร็จเลยนะครับอันนี้เราเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเราเห็นมาอยู่แล้วในช่วงซีเกมฉะนั้นแล้วเนี่ยปกติแล้วรายการซีเกมเนี่ยพอจบปุ๊บผมให้ส่วนต่างไม่เกินหนึ่งเดือนจะต้องจัดพารา
อืม อืม ครับ
นะครับพาราเอเชียนพาราเกมเนี่ยต้องจัดแล้ว
ครับ
นะครับมันก็เขาก็ยึกยักดึงดึงเชงมาหลายทีนะครับจนก่อนหน้านั้นเราเป็นข่าวแรกๆที่ช่วงที่โควิดยังไม่ระบาดอ่ะ
อืม อ่า
เขาออกมาบอกเลยว่าเขาจัดไม่ได้ในช่วงนี้เพราะเขาไม่มีเงิน
อืม
นะครับ ไม่มีการสนับสนุนจากภาครัฐนะฮะอ่ะตรงนี้แหละคือหลายฝ่ายนะของ เอเชียเนี่ยหรือเออเอออาเซียนเนี่ยต้องไปพิจารณานะครับเพราะว่า
ครับ
รายการทัวร์นาเมนต์แบบนี้มันมีความหมายสำคัญอยู่นะแต่อาจจะสำคัญไม่มากเท่าเอเชียนเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นกีฬาในระดับภูมิภาคละแวกนี้นะครับ
อืม อืมอืมอืม ครับ
แล้วมันก็มีมาโดยตลอดผมบอกว่าถ้าเราไปอยู่ใน ถ้าเจ้าภาพครั้งนี้ไปไปอยู่ในศักยภาพที่พร้อมมากกว่าพร้อมมากกว่าคืออะไร
อืม
ถ้าเรามองกลับเนี่ย ผมก็ว่ายังมีหลายประเทศที่เขาพร้อมจริงๆนะครับอย่างสิงคโปร์ก็โอเคมาเลก็ได้เวียดนามก็ได้ไทยก็โอเคถูกไหมแล้วแวกนี้แม้กระทั่งคุณจะไปบรูไนบรูไนก็พร้อมจะจัดนะผมมองว่าเรื่องจัดการกีฬาของเขาไม่น่ามีปัญหาอยู่แล้วนะครับ
ครับ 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 อืม อืม
แล้วก็ ครั้งนี้ผมถือว่าซีเกมครั้งนี้ของฟิลิปปินส์ล้มเหลวหมดเลยนะฮะไม่ไม่มีผมมองว่าไม่มีอะไรเลยนะครับผมมองว่าค่อนข้างน่าผิดหวัง
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อย่างที่บอกแหละ
ก็ ผมก็สมหวังนะมันไม่ผิดหวัง
เอาเหรอ
ผมว่า ฟิลิปปินส์มันไม่จัดอยู่แล้ว
เออ
ในใจผมนะ
เออแล้วไม่ไม่ผมผมมองว่าจริงๆแล้วอ่ะมันคือผมพูดถึงตั้งแต่ซีเกมแล้วไง
ผมก็กล่าวว่าเขาไม่จัดอยู่แล้วไง
คือถ้าซีเกมจัดมาอย่างเงี้ยคุณไม่คุณไม่น่าจะได้เป็นเจ้าภาพเลยเอาตรงๆ
อืมอืมอืม
ถูกไหม คือด้วยสภาพแวดล้อมด้วยสสนามที่ใช้แข่งรวมไปถึง
เออเออ
อ่ายังไงเขาเรียกว่าอะไรนะผู้ช่วยหรือว่า ทีมงานอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
มันไม่มีความพร้อมเลยไงจริงๆแล้วถ้าคุณ
เจ้าหน้าที่สตาฟอะไรพวกนี้นะ
เออ จริงๆแล้วคุณไม่น่าจัดคุณไม่น่าขอสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพอ่ะ
เออเออเออ
<laughs> ถูกไหมคุณน่าให้ประเทศอื่นดีกว่าผมว่าผมว่าว่าประเทศอื่นก็ทำได้ดีกว่านะฮะแต่ในเคสแบบนี้เอาโอเคก็ถือว่าทางด้านอย่างเงี้ยอาเซียนต้องไปคุยกันละ
ครับ ครับ
ถ้าครั้งหน้าถ้าฟิลิปปินส์ยังยื่นขอจัดอีกเนี่ยผมก็มองว่าก็ต้องคิดเยอะๆละนะฮะ
โอ้เอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวก็ตีกันยากเพราะว่า
เออนะฮะ
มันคานกันด้วยพลังหลายๆอย่างอยู่
เออแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูมาตรการนะครับว่าถ้าสมมติยกเลิกไปแล้วเนี่ยจะมีการปรับหรือมีการอะไรยังไงหรือเปล่าเพราะอย่าลืมว่าเม็ดเงินลงทุนเนี่ยผมมองว่าอาเซียนน่าจะให้ไปแล้วด้วย
อ่าฮะ อืมอืมอืม
นะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดู นะครับต้อง แต่น่าเสียดายนะผมมองว่าเพราะว่าในวงการกีฬาของฟิลิปปินส์เนี่ยก็มีกีฬาหลายๆอย่างที่เขาเป็นตัวชูโรงอยู่นะครับก็ก็ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ช่วงนี้ก็มันมันเข้ากับสถานการณ์พอดีอ่ะมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ถูกไหม
เออ ก็เลื่อนเลื่อนกันไปหมดนะอย่างข่าวต่อไปนี่ก็เลื่อน
เออเออเออ
นะครับเอ่อ เอ่อ World Beach Game
ครับ
นะครับ World Beach Game
อ่า
กีฬาชายหาดโลกอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
แหมแปลก็ซะตรงตัวเลย ก็เรียกมันว่า World Beach Game ก็ได้
<laughs> ครับ
เหมือน Asian Beach Game World Beach Game นะครับ
อ่า
ก็เป็นกีฬากลางแจ้ง กีฬาชายหาด
เออ เออ
เอ่อก็มีการเล่นกันบนชายหาดอะ
ครับ
World Beach Game Beach Game เนี่ยมันเริ่มมาจากกีฬาที่มันเล่นกันบนชายหาด
ครับ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่ะง่ายๆ
อืม
มองภาพกันเจ็ตสกี
อ่า
เรือใบ
ครับ
วินเซิร์ฟนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดจัดกันอยู่scope แค่นี้มันก็น้อยเกินไปเขาก็เอาเนี่ยมา
มันน้อยใช่ วอลเล่ลงมา
วอลเลย์บอล beach นะครับ
ฟุตบอลลงมา
beach วอลเลย์บอลนะครับ
อ่า
แล้วก็ beach football นะครับ
ครับ
ลงมาหลังจากนั้น
คือ
วูซูก็มา
อ่ามาหมด
กีฬาต่อสู้ที่มันเล่นบนชายหาดได้เออมันก็มันก็เล่นกันได้ไง
เทควันโดก็มาเทควันโดก็มา อ่า
เขาก็มากันนะครับ
อ่า
ล่าสุดครับ
ครับ
ก็ได้เปิดเผยกันว่าการแข่งขันกีฬาชายหาดโลก
อ่า
World Beach Game นะครับ ในปีหน้าปีสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่า
เนี่ยถูกเลื่อนไปเป็น สองพันยี่สิบสาม เลย
<laughs> เดี๋ยวนะคือรายการนี้คือ World Beach Game นะ
ใช่
ไม่ใช่อ่ามันจะมีช่วงปลายปีนะที่จะมีอะไรหนานชิงอะไรนั่นปะอันนั้นก็คือ
อันนั้นมัน Asian Beach อ่า
เอเชียนบีชนะครับมันคนละอย่างกันอันนั้นทัวร์นา
อันนี้ World Beach อ่า
เมนต์เล็กกว่า อันนี้ทัวร์นาเมนต์ใหญ่เลย
ใช่ใช่
อ่า
World Beach Game เนี่ยถูกเลื่อนออกไปเลยนะ
ครับ
ถูกเลื่อนจาก สองพันยี่สิบเอ็ด ไปเป็น สองพันยี่สิบสาม เลยเพราะว่าคุณอย่าลืมว่า
เออ เอารูปนี้ค้างไว้นานๆ
เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าคุณอย่าลืมว่า
<laughs> ไม่ใช่
เรื่องของเรื่องมันก็คือ
อ่า
มหกรรมกีฬาที่อยู่ในปีนี้ฟุตบอลยูโร
อ่า
ฟุตบอลหญิงนะครับ
อ่าอ่า
รวมไปถึงโอลิมปิกเกมเนี่ย
ครับ
มันถูกผลักออกไป
เออ
มันถูกผลักออกไปจนถึงปีหน้า
อ่า
เดี๋ยวมันจะชนกันระเนระนาด
ครับผมเออ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย World Beach Game ที่กำหนดจัดเอาไว้นะครับ
อือฮึ
เอ่อก็ เลื่อนเลยนะครับบอร์ดบริหารของ
ครับ
แอนน็อกซ์ นะครับ
อือฮึ
ก็ตัดสินใจไม่จัดการแข่งขัน
อืม
World Beach Game ในปีหน้า เพื่อว่าเป็นการลดความกดดันให้คณะกรรมการโอลิมปิกชาติต่างๆ
อืม
ในการเตรียมทีมนักกีฬาโอลิมปิกพาราลิมปิกเกมที่เลื่อนไปจัดปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับ
อือฮึ
ก็จริงๆ World Beach Game ไม่น่าจะได้ผลกระทบอะไร เพราะว่ามันไม่ได้เลื่อนไปจากปีนี้
ครับ
จริงๆกำหนดมันคือปีหน้าอยู่แล้วนะครับ
ครับ
มันเลื่อนเนี่ยมันเลื่อนหนี
อืม
หนีโอลิมปิกที่มา
อ่าถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่า นะครับ
ผมว่าไม่ได้เหตุการณ์ที่โควิดหรอกคือมันเลื่อนจาก อ่ ลำดับเหตุการณ์นะมันเริ่มจากเพราะว่าถ้าถ้าจัดอีกมันจะชนกันหมดเลย
ครับ ครับ
ผมมองว่าแล้วก็จะอ่ามันก็บางบางคนนะมันจะมีนักกีฬาบางเซตเนี่ยที่ต้องแข่งโอลิมปิกเกมก่อนถูกไหม
ครับ ครับ
แล้วก็มาแข่งรายการพวกนี้ด้วย
มันมันก็มีมันก็มีส่วนที่มันจะต้องมาเกี่ยวพันกันไงเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเลื่อนออกไป
อ่า ครับมันก็เลย มันชุกเกินไปอ่าพูดกันตรงๆคือตารางแข่งมันตารางโปรแกรมอ่า
ใช่ มันชุก มันมันติดกันมันติดกันจนเกินไปแล้วทีนี้
มันแน่นเกิน
กลุ่มของผู้บริหารเนี่ยก็คือคณะกรรมการโอลิมปิกของแต่ละชาติด้วย
ครับ อ่าอ่าอ่า
ซึ่งคณะกรรมการโอลิมปิกของแต่ละชาติเนี่ยก็ต้องจัดสรรงบประมาณเนี่ย
ครับ
ในการสนับสนุนสมาคมกีฬาแล้วก็ทีมกีฬา
เออ อ่าฮะ
รวมไปถึงเจ้าหน้าที่กีฬา
อ่า
ซึ่งปีหน้าแน่นอนชัดเจนอยู่แล้วว่ามันม
อ่า อ่า
ี โอลิมปิกเกม
อ่าฮะ
รออยู่
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย คุยกันว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
อืม อืม
ไหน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 มันก็เลื่อนมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ
World Beach Game เนี่ยที่จัดขึ้นทุกๆสองปี
อืม
นะครับก็ นอกจากเลื่อนแล้วเนี่ยที่เคยจัดทุกๆสองปีเนี่ย
อืมอืม
หนีหนีหนีมหกรรมกีฬาอยู่แล้วเนี่ย
อืม
ถูกทางออกไปเป็นทุกสี่ปีแทนอีก
เออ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 นะฮะก็
เออ ก็ต้องมาดูกันนะครับก็ด้วยความไม่พร้อมของเจ้าภาพด้วยนะครับ
อืม
ก็ เลื่อนการแข่งขันออกไปก่อนที่จะได้กรุงโดฮาประเทศกาตาร์มาเป็นเจ้าภาพ
ครับ ครับ
เมื่อครั้งที่แล้วนะ
เออปีสองพันสิบเก้า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาดูกันว่า World Beach Game เนี่ย
อ่าฮะ
มันมันมันจะไปลงตัวยังไง
ครับ
มันมีอยู่สองประเด็นประเด็นแรกก็คือหนีหนีนะครับ
อืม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 
หนีนี่ก่อน
อืม
เอ่อหนีโอลิมปิก
อ่าฮะ
นะครับหนีหนีออกไปทีนี้หนีออกไปหนีสองปีเลย
ครับ
จากสองพันยี่สิบเอ็ดหนีไปสองพันยี่สิบสาม
อ่า
นอกจากนั้นไม่เท่าไหร่เขานำ World Beach Game เนี่ย
อืม
วงรอบในการจัดการแข่งขันวงรอบในการจัดการแข่งขันของ
อ่าฮะอ่าฮะ
World Beach Game ของเดิมเป็นทุกๆสองปีเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็น
อ่า อ่าอ่า อ่าฮะ
เป็นสี่ปีดีไหม
ครับ
เหมือนโอลิมปิกอะสี่ปีครั้ง
อ่าถูกต้อง
ฟุตบอลโลกสี่ปีครั้ง
คือแต่ตอนเนี้ยเนื่องจากโอลิมปิกปกติมันต้องจัดปีนี้ถูกไหม
เออ
แล้วมันไปจัดปีหน้าเนี่ย
มันไปชนกับ
มัน
World Beach Game ไง
ใช่มันเลยทำให้ตารางอะไรก็แล้วแต่มันถูกจะต้องถูกเลื่อนออกไป
โอลิมปิกง่ายๆโอลิมปิกคุณดูง่ายๆถ้าเป็นปีปีคริสต์ศักราชเนี่ยมันจะลงด้วยเลขเลขคู่
อ่า ครับ
แต่ถ้าเกิดเอ่อ World Beach Game เนี่ยมันจะทุกสองปีเดิมมันทุกสองปีมันจะลงด้วยเลขคี่
อ่า มันก็จะมันจะมันจะไม่มีทางค่อมกันมันจะไม่มีทางชนกัน
ถ้า อย่างคราวที่แล้วมันเป็นโดฮาใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
โดฮากาตาร์นะครับโดฮากาตาร์ปีสองพันสิบเก้า
ครับ อ่า
ปีต่อมาก็คือสองพันยี่สิบเอ็ด
อ่าฮะ
ทีนี้ทอพอมันจะเลื่อนปุ๊บมันก็จะต้องกระโดดหนีไปเป็นสองพันยี่สิบสาม
ครับ
ถ้ากับว่าถ้าเกิดมันจัดสองพันยี่สิบสามโอลิมปิกครั้งต่อไปมันก็คือสองพันยี่สิบสี่
อืม
เห็นป่ะ
อืม
เขาก็เลยพิจารณากันอยู่ว่าถ้าอย่างนั้นใน World Beach Game เนี่ย
อืม
จัดเป็นทุกๆรอบสี่ปีไหม
อืม
ถ้าเลื่อนไปสองพันยี่สิบสามครั้งต่อไปก็จะต้องเป็นปีสองพันยี่สิบเจ็ด
อ่าอ่า
เงี้ยมันก็จะเป็นครบสี่ปีสี่ปีก็ถึงจะจัด
อ่า
World Beach Game ครั้งหนึ่ง
ครับ
ซึ่งนั่นทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะไม่เกี่ยวกับ Asian Beach Game
อ่า
Northern America Beach Game หรือว่ายุโรป Beach Game อะไรเนี้ยมันไม่เกี่ยวกัน
อ่าอ่าใช่ ใช่ใช่ ครับ
อันนี้คือ World Beach Game ก็เดี๋ยวต้องดูการพิจารณากันนะครับ
อืม <coughs>
ว่ามันเป็นยังไงอ่ะช่วงแรกเดี๋ยวพักสักครู่
ครับ
นะครับ แล้ว ทานน้ำทานท่าก่อน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันช่วงที่สองครับ
<laughs> ครับ